สวัสดีครับ พบกับนัทสิบเก้าศิลปกรรถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรีวิวด่วนกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะกลับมาถึงคิวของสุดยอดรถเก๋งเล็กเท่ๆจากค่าย Mazda นะบอกเลยว่าทั้งสวยทั้งดีทั้งประหยัดนะฮะขอต้อนรับทุกท่านพบกับ สองพันสิบแปด Mazda สอง Skyactiv เบนซิน หนึ่งจุดสาม High Connect ไมล์ หนึ่งหมื่น อ่ากลับมาอีกแล้วนะฮะ Mazda สอง บอกเลยนะ ชื่อนี้ดีไซน์ก็สวยเท่โฉบเฉี่ยวนะ สมรรถนะก็เยี่ยมที่สำคัญ ประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะฮะ เดี๋ยววันนี้มันมีดียังไง ไปดูพร้อมๆกันเลยเอาเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันก่อนเลยนะฮะต้องบอกเลยว่าโมเดลนี้เป็นขวัญใจวัยรุ่นนะ โดยเฉพาะน้องๆ หนูๆที่จบใหม่นะฮะแล้วก็เพิ่งเริ่มจะมีงานทำนะเพราะว่ามีดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะครับตัวนี้เป็นซีดาน สี่ ประตูนะฮะ ราคารถใหม่ป้ายแดงนะ หกแสนสองหมื่น บาทนะเป็นตัว หนึ่งจุดสาม High Connect ตอนที่เข้ามานะก็อาจจะมีริ้วมีรอยบ้างนะฮะเพราะฉะนั้นก็เก็บสีมาให้แล้วเรียบร้อยนะ แต่เรื่องชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วม สนงสนิมอะไรเนี่ยไม่มีแน่นอนนะฮะแต่ตอนที่เข้ามานี่บอกเลยว่ารอย ขนแมวกระจายรอบๆคันเพราะฉะนั้นเก็บสีมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วนะฮะอ่าแล้วเลขไมล์บอกเลยนะน้อยจริงๆนะหนึ่งหมื่นหกพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะเป็นรถบ้านมือแรกมือเดียวนะฮะแต่เป็นรถยึดจากลูกค้าที่ผ่อนไม่ไหวเพราะฉะนั้นเป็นรถประมูลจากธนชาติอาจจะต้องเน้นจัดไฟแนนซ์สักเล็กน้อย ด้านหน้านะครับมาด้วยกระจังหน้าใหญ่ ๆ เลยนะครับนี่แล้วก็ตัวนี้นะฮะใช้เครื่องยนต์ Skyactiv เครื่องเบนซินนะฮะมีจุดเด่นในเรื่องของความประหยัดนะฮะรุ่นนี้ประหยัดประมาณ ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวนะครับโครงสร้างเดิมหมดนะไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำน้ำท่วมอะไรเนี่ยไม่มีสีนะครับเป็นสีดำมุกนะฮะออกแดดก็สดใสสวยงามเปล่งปลั่งเราจะเห็นประกายมุกเงางามเป็นประกายแบบนี้เลย ไฟหน้ารุ่นนี้จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะฮะแล้วก็มีไฟ Daytime แอล อี ดี ล้อมรอบเป็นวงกลมแบบนี้โอ้สวยงามมากๆมีไฟตัดหมอกให้ฮะตามสเปค High Connect เลย และคันนี้นะเจ้าของเดิมมีใส่ชุดแต่งมารอบคันนะโอ้เรียกว่าเท่มากๆเลยนะ ชุดแต่งพร้อมเลยนะฮะสเกิร์ต นะครับรอบคันพร้อมกับสปอยเลอร์เท่ๆ ด้านหน้าก็เดิมๆนะฮะไม่มีอะไรนะครับ เรียบร้อยดีสดใสสวยงามนะครับ ผิวพรรณอะไรก็เก็บสีแล้วก็สดใสสวยงามนะครับ อันนี้ไม่มีอะไรนะนี่ฝุ่นนะเดี๋ยวเช็ดให้ก็ออกนะอันนี้เลอะฝุ่นหน่อยๆนะครับ แต่ว่าไฟหน้าอะไรเนี่ยยังอยู่ในสภาพดีมากๆ เพราะว่าใช้ไปแค่ หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลเมตรเท่านั้นเอง นะครับ สเกิร์ตชายล่างนี่ใช้สีดำล้วนๆนะฮะแล้วก็ตัดด้วยสีแดงนะครับ เท่ๆเลยนะครับ ก็สวยงามฮะเข้ากับตัวรถเป็นอย่างดี กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะครับ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้เท่ๆด้วยนะครับ ฟิล์มมีให้รอบคันจากเจ้าของเดิมนะครับ ยังอยู่ในสภาพดี หลังคาไม่ได้ยุ่งนะฮะหลังคานี่ไม่ได้ทำ นะครับ ล้างให้อย่างเดียวเนาะก็ยังบางๆใสๆมือจับสีเดียวกับตัวรถนะครับ มีปุ่มเปิดปิดประตูแบบ Smart Entry นะครับ รอบคันฮะมีสเกิร์ตให้นะครับ จากเจ้าของเดิมขอบพระคุณมากก็สวยดีนะครับ ตัดด้วยริ้วสีแดงก็สวยเรียบร้อยดี ผิวพรรณแม้ว่าจะเก็บสีมารอบคันแล้ว แต่เคาะไปก็ยังบางๆนะครับ ใช้ได้บางๆใสๆนะครับนะบางๆใสๆเพราะว่าไม่มีชนหนักนะฮะแต่เก็บพวกริ้วรอยนะครับ ขนแมวรอบคันต้องมีบ้างล้อหลังนะฮะจะเป็นดรัมเบรกเนาะล้อหน้าจะเป็นดิสเบรกล้อแม็กสเปคเดิมจากโรงงานนะเป็นแม็กสี Hyper นะสีเทาเข้มเลยนะครับได้ดิสเบรกล้อหน้าด้วยแม็กเป็นสี่รูนะครับแล้วก็ล้อแม็กขอบสิบห้านะฮะยางให้มาที่เบอร์ หนึ่งแปดห้า หกห้า อาร์ สิบห้า นะครับเป็นยางของดันลอปอันนี้เป็นยางของโรงงานให้มานะครับสัปดาห์ที่สี่สิบปีสองพันสิบแปดนะฮะแต่ดอกยางนี่ยังสวยนะเพราะว่าวิ่งแค่ หมื่นหกพัน เท่านั้นเองยังใช้ได้ครับอีกสักสองปีได้สบายๆนะเพราะว่าดอกเนี่ยยังนิ่มนะครับยังคมยังลึกนี่กดไปยังนิ่มๆอยู่นะฮะยังคมยังนิ่มนะครับใช้ได้ครับใช้ได้อีกสองปีสบายๆล้อหลังก็ล้อแม็กก็เรียบร้อยดีนะฮะไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรก็ถือว่าขับเก่งใช้ได้ไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรแต่อย่างใดล้อแม็กขอบสิบห้าพร้อมกับยางพร้อมตัวรถก็จริงแต่ว่าดอกถือว่ายังลึกมากๆนะฮะดอกถือว่าเหลือเยอะอยู่นะอีกสองปีใช้ได้สบายๆนะถือว่าก็ยังนิ่มยังลึกยังคมนะครับยางพร้อมตัวรถนะแต่ใช้ได้อ่ะโครงสร้างกันต่อเลยฮะไหนๆเรามาดูแถบนี้กันแล้ว เปิดมาแล้วนะฮะก็ซอกในประตูนะฮะเดิมหมดเลยน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดนะครับ marking ยังอยู่ครบนะครับซอกในประตูน็อตก็เดิมๆนะฮะไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นอะไรเม็ดอาร์คกันหน่อยสิ อ่ะเม็ดอาร์คนะฮะสวยงามนะครับเม็ดอาร์คสวยงามเสาคนขับเม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบ หลังคาฮะเม็ดอาร์ค สวยงามนะครับ ขอบเสานะฮะเสาเก๋ง เม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะอ่าเม็ดอาร์คอยู่ครบเลยนะครับ สติกเกอร์ฮะเรียบเนียนไม่มีร่องรอยของการงัดแงะแกะเกาแต่อย่างใดแผ่นเพลทรุ่นนี้จะอยู่ที่ข้างคนขับนะฮะจะเป็นสติกเกอร์แบบนี้เลยบ่งบอกเลขตัวถังนะฮะ เอ็ม เอ็ม แปด ดี แอล ลงท้ายด้วย ดับเบิลยู สี่หนึ่งสี่ห้าหนึ่งสี่ นะครับ นะผลิตและประกอบที่ประเทศไทยนะครับสติกเกอร์เรียบเนียนไม่มีร่องรอยของการพ่นการงัดแงะแกะเกาหัวน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดหัวน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นนะฮะสวยงามมากๆประตูหลังขวานะฮะ สวยงามเดิมๆเลยซอกในประตูเดิมๆไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นนะครับซอกในประตูเดิมๆไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นนะครับ เม็ดอาร์คที่เสา สวยงามนะครับสวยงาม นะครับอยู่ครบเลยอ่าหลังคาเม็ดอาร์ค อยู่ครบนะฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบเลยนะครับสะโพกฮะเม็ดอาร์คสวยงามนะฮะอ่าอ่าดึงนิดหน่อยพอนะ ด้านหลังก็มาพร้อมกับสปอยเลอร์เท่ๆเลยจากเจ้าของเดิมให้มานะครับสวยงามมากๆแล้วก็มีสเกิร์ตรอบคันนะครับด้านหลังก็ตัดกับริ้วสีแดงก็สวยงามดี มีไฟทับทิมให้นะครับเซ็นเซอร์หลังนะครับจากโรงงานเลยหนึ่ง สอง สาม สี่จุดไม่พอมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะฮะเรียบร้อยดีท่อไอเสียคู่ด้วยโอ้เยี่ยมเลยแต่เป็นชุดแต่งนะท่อจริงอยู่นี่นะอันนั้นท่อหลอกนะครับถ้าฝาโปร่งนะฮะ ก็เรียบร้อยดีนะครับแม้ว่าจะเก็บสีมาแต่ว่าไม่มีชนหนักแน่นอนนะฮะเดี๋ยวเปิดให้ดู นะครับอ่ะเปิดมาแล้วฮะข้อดีของรถซีดานอย่างหนึ่งก็คือเก็บสัมภาระได้มิดชิดนะครับเป็นสัดเป็นส่วนนะครับปลอดภัยมีความเป็นส่วนตัวแล้วก็กลิ่นของ อาหารบางทีเราต้องการเก็บอาหารคาวนะครับก็ไม่เข้าไปในห้องโดยสารนะครับเออก็มีข้อดีเหมือนกันนะครับตัวเบาะเองก็พับได้นะฮะสามารถที่จะดึงแล้วก็พับลงไปได้นะครับ พับแล้วก็ดันดันเข้าไปได้เนาะ แต่ให้ดูโครงสร้างก่อนดีกว่าว่าเม็ดอาร์คสวยงามนะครับตะเข็บเหมือนกันเลยโอ้รุ่นนี้ดูง่ายเลยฮะเม็ดอาร์คอยู่ตรงนี้เลยเม็ดอาร์ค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 เรียงตัวกันอย่างสวยงาม นะครับซ้ายขวาหน้าตาเหมือนกันนะฮะแห้งๆนะครับ ผิวพรรณก็ต้องหน้าตาแบบนี้แห้งๆเลยนะฝาโปร่งก็เดิมหมดนะฮะแนวซิลิโคนนิ่มๆอ่ะจิ้มให้ดูนิดนึงแล้วกันนะครับอ่ะยังนิ่มอยู่นะแนวซิลิโคนยังใช้ได้นิ่มๆอยู่ นะครับแนวซิลิโคนเดินตรงแนวสวยงามไม่เบี้ยวไม่คดไม่งอนะครับแนวซิลิโคนเดินตรงแนวสวยงามไม่เบี้ยวไม่คดไม่งอนะครับอามุดกันหน่อยนิดนึงแล้วกันนะฮะด้านหลังก็สวยงามฮะเม็ดอาร์คอะไรก็เรียงตัวกันอย่างสวยงามนะครับไม่มีร่องรอยของการซ่อมแซมแก้ไขอะไรแต่อย่างใดสวยงามมากๆพรมพื้นฮะสวยงามไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรก็ถือว่าใช้รักษานะครับเปิดมาแล้วมีล้ออะไหล่ให้เหมือนเดิมเป็นล้อกระทะนะฮะเป็นล้อชั่วคราวนะครับสำหรับขับไปร้านปะยางนะครับเป็นล้อแบบชั่วคราวก็ล้ออะไหล่ของ Mazda จะหน้าตาแบบนี้แหละเล็กๆแบนๆแบบนี้มีอุปกรณ์ถอดล้อให้ นะครับแม่แรงมีให้เหมือนเดิมแผ่นโฟมอะไรยังสวยงามด้านหลังรุ่นนี้ดูง่ายนะฮะเพราะว่าจะโล่งๆเลยไม่ค่อยมีอะไรบังนะครับเคาะไปก็ยังบางๆใสๆไม่มีร่องรอยของสนงสนิมนะฮะไม่มีร่องรอยของการทำสีอะไรแนวซิลิโคนเดิมจากโรงงานไม่เคยติดแก๊สไม่มีน้ำท่วมไม่มีชนหนักอะไรทั้งนั้นนะฮะผิวพรรณใสๆบางๆเลยฮะโอเคมากันที่แถบซ้ายกันต่อเลยนะฮะแถบซ้ายก็เก็บสีมาเรียบร้อยแล้วไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรนะกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวให้มีปุ่มเปิดปิดประตูแบบ Smart Entry ให้สองฝั่งเลยมีฟิล์มให้รอบคันนะฮะ อ่าก็เรียบร้อยดีล้อแม็ก นะครับสี่ล้อนี่น่าจะเรียบร้อยหมดนะไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรก็ถือว่าขับเก่งใช้ได้ ดอกยางปี สองพันสิบแปด พร้อมตัวรถก็จริงแต่ดอกยังเหลือเยอะเพราะว่าวิ่งไปแค่ หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลเมตรนะเพราะยังใช้ได้นะฮะดอกยังลึกมากยังคมยังนิ่มอีกสองปีได้สบายๆนะฮะเอาใครล็อกอีกวะเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะถ้ากุญแจออกนอกรถนี่พร้อมจะล็อกตลอดเวลานะเพื่อความปลอดภัยนะฮะกุญแจตัวนี้เขาจะจับเลยนะถ้าไม่มีผู้โดยสารอยู่ในข้างในเขาจะล็อกตลอดเวลานะฮะอ่ะเม็ดอาร์คฮะ เม็ดอาร์คสวยงามนะครับเม็ดอาร์คสวยงามนะครับอ่ะหลังคาฮะ เม็ดอาร์ค อ่ะอยู่ครบนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบเลยซอกในประตูเชิญดูกันได้เลยฮะ marking อะไรก็ยังอยู่ครบเลยนะครับ น็อตเดิม ไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นนะครับน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นนะครับเม็ดอาร์คสวยงามอ่ะสวยงามสวยงามสวยงามอยู่ครบเลยนะครับ หลังคา ก็เดิมๆหมดเม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบ แล้วก็เสาด้านหน้าฮะ เม็ดอาร์ค สวยงามนะครับอ่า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 ดูไปเม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแนวน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดนะฮะอ่าไม่มีรอยพ่นภาษีอยู่ไหนไม่รู้นะอ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวดูอีกทีภาษีนี่ถ้าเหลือไม่ถึงสามเดือนก็จะต่อให้ละกันนะครับแต่ถ้าเหลือเกินสามเดือนก็ไปตามสภาพนะครับ ไม่ได้ทำอะไรให้อ่ะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องดีกว่าไปอ่ะเรามาดูห้องเครื่องกันต่อเลยนะตัวนี้มาด้วยเครื่องยนต์เบนซินเก้าสิบเจ็ดแรงม้าเป็นเครื่อง Skyactiv ที่บอกเลยว่าประหยัดน้ำมันมากๆนะฮะยี่สิบสามกิโลเมตรต่อลิตรโอ้เรียกว่าเป็นแชมเปี้ยนของรถไซส์นี้เลยนะประหยัดที่สุดเลยนะครับสำหรับเครื่องเบนซินมันสามร้อยซีซีเก้าสิบเจ็ดแรงม้ารองรับเชื้อเพลิงได้ถึง ยี่สิบ โครงสร้างหน้าหลังซ้ายขวาฝากระโปรงเดิมนะฮะคานหน้าเดิมหมด นะครับอ่าเริ่มกันจากซอกในกันก่อนเลยนะครับก็รูกลมคมกริบนะเม็ดอาร์คสวยงามรูกลมคมกริบน็อตเดิมไม่มีขยับรูคมนะครับน็อตเดิมไม่มีขยับนะไฟหน้าอะไรก็เดิมๆเบ้าโช้คก็เดิมหมดนะ marking อะไรก็ยังอยู่ครบเม็ดอาร์คอะไรก็ยังสวยนะครับแนวซิลิโคนอะไรก็ยังสวยนะฮะคานหน้ารุ่นนี้มันจะเป็นพลาสติกนะมันจะไม่ใช่เหล็กนะของ Mazda นี่จะไม่เหมือนคนอื่นคือจะใช้พลาสติก แข็งๆเลยนะคนอื่นจะเป็นเหล็กเนาะแต่ว่า marking อะไรก็ยังอยู่ครบนะฮะนี่ marking อะไรก็ยังอยู่ครบนะครับจากตรงนี้จะมองเห็นเลขเครื่องชัดๆเลยนะ พี อี อะไรไม่รู้นะลงท้ายด้วย สองแปดห้าแปดสาม นะครับ สติกเกอร์เรียบเนียนไม่เคยแกะไม่เคยพ่นนะครับ น็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดนะฮะเบ้าโช้คเดิมหมดเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบเม็ดอาร์คเม็ดอาร์คสวยงามน็อตเดิมไม่มีขยับนะครับ ฝากระโปรงก็ไม่มีรอยถอดอ๋อมีนี่มีเดี๋ยวดูก่อนมีเปล่า ฝากระโปรงไม่มีนะฮะฝากระโปรงก็เดิมหมดนะครับไม่มีรอยถอดนะครับพ่นแต่รอบนอกนะพวกนี้ไม่ได้ยุ่งไม่ได้ถอดอะไรรูกลมรูกลมรูกลมนะครับแนวซิลิโคนเดินตรงแนวสวยงามไม่เบี้ยวไม่คดไม่งอรูกลมฝาโปรงแท้ต้องสลักคำว่ามัดเอ้ยไม่ได้ต้องสลักโลโก้มาสด้าสติกเกอร์เรียบเนียนไม่เคยแกะไม่เคยเกาไม่เคยพ่นอะไรนะฮะรูกลมคมกริบนะครับแนวซิลิโคนเดินตรงแนวสวยงามน็อตฝากระโปรงเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นเลยนะครับโอเคสภาพเครื่องใสๆสวยงามนะฮะดูกันได้เลยเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันต่อเลยปะตัวนี้สเปคเดิมจริงๆจะเป็นเบาะผ้านะฮะเจ้าของเดิม นะครับคนแรกก็ทำเบาะหนังมาให้เราเป็นเบาะหนังเทียมสีดำได้สีแดง ก็เรียบร้อยดีผมก็เลยทำความสะอาดให้อย่างเดียวไม่ได้ทำอะไรนะครับเพิ่มเติมเพราะว่าใช้ไปแค่ หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลเมตรก็ยังอยู่ในสภาพเรียบร้อยดีนะครับดูแล้วก็แผงประตูแผงประตูอะไรก็ยังอยู่ในสภาพเรียบร้อยสมบูรณ์โอ้มีฟิล์มไฮคูลให้ด้วยฮะขอบพระคุณนั่นเจ้าของเดิมมาให้ฟิล์มไฮคูลเรามาเลยนะเรียบร้อยดี สภาพเบาะอะไรก็สวยงามอันนี้เป็นสเปคเดิมจากเจ้าของเดิมเลยนะฮะนี่นะครับเป็นสเปคเดิม นะสี่บานดูกันได้เลยฮะเรียบร้อยดีสวยงามนะครับ ดูได้เลยฮะแผงประตูแผงประตูนะครับยังอยู่ในสภาพเรียบร้อยดีนะครับ เจ้าของเดิมทำมาก็ถือว่าเรียบร้อยใช้ได้หัวหมอนมีครบ นะครับหัวหมอนมีครบสามตำแหน่งแผงประตูแผงประตูนะครับพร้อมกับฟิล์มไฮคูลนะครับแล้วก็เบาะอะไรก็ยังสวยงามเบาะหลังเดี๋ยวผมจะลองดัน ผลักลงมาให้ นะครับ ดูว่า พับได้ไหม อ่านี่นะฮะในกรณีที่อยากจะเก็บของลึกๆก็ก็พับลงมาอย่างนี้ได้ด้วยเออก็ สะดวกสบายเผื่อใครอยากจะขนของไม่ได้นั่งกันครบก็ขนของกันได้ก็จะพับราบลงไปได้เลยนะแบบนี้เลยอ่าก็เท่ดีนะฮะเดี๋ยวไปลองขับกันเลยไป อ่าเรามาลองขับกันเลยนะตัวนี้เป็นกุญแจ Immobilizer กุญแจสำรองก็มีให้ครบนะเพราะฉะนั้นเป็น push start นะฮะ เลขไมล์ปัจจุบันก็ หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลเมตรโอ้มีหน้าจอเท่ๆด้วยพับขึ้นมานะหน้าจอตัวนี้ก็จะบอกความเร็วนะบอกอัตราเร่งอะไรทั้งหลายแหล่โดยไม่ต้องละสายตาลงไปมองข้างล่างหน้าตาแอร์ก็จะเป็นแบบกลมๆแบบนี้เหมือนเครื่องบินนะดูแลเท่มากปรับทิศทางได้นะมีแอร์ auto ด้วย นะปรับทิศทางได้แล้วก็ปรับความแรงนะครับได้แบบหมุนๆเลยนะครับแล้วก็มีฮีตเตอร์ให้ด้วยนะครับใครไม่ใช้ก็ใช้แต่แอร์ไป นะครับแล้วก็คอนโซลด้านหน้าฮะเป็นพลาสติกสี สีดำแข็งๆนะ ระบบความปลอดภัยก็แอร์แบ็กคู่พร้อมกับเบรก เอ บี เอส มีลำโพง tweeter ให้ด้วย หรือลำโพงเสียงแหลมมีฟิล์ม Hi-Kool ให้กระจกเดิมของ Mazda นะวัสดุด้านล่างนะเป็น soft touch เป็นหนังสีดำนิ่มๆแบบนี้เลย นะครับ เรียบร้อยสวยงามดีพวงมาลัยนะฮะเป็น power ก็เบาใช้ได้นะครับ มี multi function มี cruise control ให้ด้วย โอ้เยี่ยมเลยนะครับ เวลาขับทางไกลก็สบายนะ มี cruise control ให้ เพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงรับสายโทรศัพท์ วางสายโทรศัพท์ได้นะครับพวงมาลัยยังอยู่ในสภาพเรียบร้อย โลโก้อะไรก็ยังสวยงาม ไม่เปื่อยไม่ลอก กระจกข้างนะครับ กระจกไฟฟ้าที่คนขับเป็นแบบออโต้ด้วย แล้วก็central lock ใช้งานได้ตามปกติ กระจกมองข้างพับด้วยระบบไฟฟ้า ปรับข้างด้วยระบบไฟฟ้า มีปุ่มเปิดปิด auto start auto stop แล้วก็ระบบควบคุมเปิดปิดระบบควบคุมการทรงตัว นะครับ มีเซ็นเซอร์ที่ปัดน้ำฝนมาให้ด้วย กระจกมองหลังแบบทั่ว ๆ ไปนะครับ ไม่มีอะไร เพดานนะครับ มีอาจจะมีเจิมเบาๆตามสไตล์รถบ้าน แต่ถือว่าไม่เยอะนะก็มีบ้างนะครับ แต่ว่าฝ้านี่เดิมหมดนะ แล้วก็เรียบร้อยสวยงาม ไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไร มีไฟส่องสว่างให้นะครับ ด้านหน้าคู่หนึ่งแล้วก็ตรงกลางเนี่ยไม่รู้เปิดปิดยังไงนะอ่ะไม่เป็นไร ก็มีไฟคู่หน้าไฟตรงกลางให้ที่บังแดดนะครับ มีกระจกแต่งหน้าให้ก็ยังอยู่ในสภาพเรียบร้อย สมบูรณ์ทั้งสองฝั่งเลยนะครับอ่ะด้านล่างนะฮะเล่น ดี วี ดี ได้นะครับ เล่น ซี ดี ได้ ใส่ เอส ดี card ได้ ยู เอส บี ให้ สอง ช่องรูชาร์จ อุปกรณ์ไฟฟ้าทั่วไปก็มีให้เหมือนเดิม เกียร์ครับ ซี วี ที นะฮะ มี manual mode มาให้เพิ่มเกียร์ลดเกียร์ได้ง่าย ๆ เลย โหมดการขับขี่มีทั้งแบบประหยัดแบบทั่วไปกับแบบสปอร์ตนะครับ แล้วก็มีตัวแป้นควบคุมความบันเทิงให้นะครับ สามารถควบคุมความบันเทิงตรงนี้ได้ที่จอยสติ๊กก็ได้ หรือใครไม่ถนัดจะกดก็ได้ก็เป็นระบบสัมผัสเหมือนกันนะฮะ ก็ใช้งานง่ายๆ แล้วก็มีกล้องมองหลังให้ในตัวนี้ของ Mazda ให้มา มีทั้งกล้องหลังมีทั้งเซ็นเซอร์เลย เรียกว่าให้ครบ สอง อย่างเลยนะครับเนี่ยเป็นระบบสัมผัสด้วยนะครับ ก็เชื่อมต่อบลูทูธได้นะฮะ รับสายโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ระบบความบันเทิงอะไรเนี่ยก็ครบครันนะครับ เดี๋ยวไปศึกษาเพิ่มเติมกันเอาเองนะอ่ะ เบรกมือฮะเป็นแบบทั่ว ๆ ไปนะครับ มีร่องวางแก้วน้ำให้ สอง ร่องนะครับนี่ซองวางเหรียญอะไร ทั้งหลายแหล่มากมายอ่ะเดี๋ยวเราดูเอกสารกันต่อเลยดีกว่านะฮะว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เป็นรถประมูลนะฮะรถประมูลบอกก่อนว่าบางทีต้องวัดดวงนะบางทีก็ไม่ได้คู่มือนะฮะคู่มือไม่มีนะ มีแต่สำเนารถให้นะ แต่เช็คให้แล้วว่าเลขไมล์นี่ไมล์ตรงไมล์แท้แน่นอน หมื่นหกพัน กิโลเมตร แต่คู่มือไม่มีให้นะ บอกกันก่อนว่าเป็นรถยึดนะครับ ปี สองพันสิบแปด โอ้ยได้เลขสวยฮะท่านผู้ชม ไม่มี book จริงแต่ได้เลขสวยอะได้เลข แปดสิบเอ็ด เลยนะครับ ได้หมวดกอไก่ด้วยสี่กอไก่สอหรือสี แปดสิบเอ็ด เยี่ยมเลยนะฮะ ได้เลขสวยมาสด้าสอง จดทะเบียนพฤศจิกายน สองพันสิบแปด อ่ะเดี๋ยวต่อให้นะภาษีถ้าพฤศจิกายนเดี๋ยวต่อปี หกห้า ให้ละกัน สีดำนะครับ จากโรงงานเครื่อง พันสามร้อยเก้าสิบสาม แรงม้าเบนซิน เลขตัวถังลงท้ายด้วย ดับเบิลยู สี่หนึ่งสี่ห้าหนึ่งสี่ เลขเครื่องยนต์ลงท้ายด้วย สามสอง แปดห้าแปดสาม ผ่อนกับธนชาตินะมือแรกนะใครอยากดูเล่มจริงก็ทักฝ่ายขายกันมาได้เลยอ่ะเดี๋ยวไปลองขับกันดีกว่าฮะท่านผู้ชมมาลองขับกันเลยนะสำหรับคันนี้ Mazda สอง SKYACTIV มีความโดดเด่นในเรื่องของช่วงล่างที่ค่อนข้างจะยึดเกาะถนนนะฮะขับแล้วสนุกมากๆรวมถึงนอกจากจะแรง ช่วงล่างดีหนึบนุ่มนวลแล้วยังประหยัดมากๆเลยนะครับระบบเบรกดีเยี่ยมแอร์เย็นสบายนะครับทัศนวิสัยในการขับขี่ ดีเยี่ยมนะฮะ อ่ะช่วงล่างดีนุ่มนวลนะฮะพวงมาลัยก็เบาๆนะครับทดสอบวงเลี้ยวกันหน่อยสิ อ่ะวงเลี้ยวก็ถือว่าน่าจะแคบนะฮะอ่าแคบใช้ได้สามารถกลับรถ ในพื้นที่แคบๆได้ด้วยการโยกเพียงแค่ครั้งเดียวอ่าถือว่าเป็นรถที่เล็กคล่องแต่ยังแรงแล้วก็ประหยัดในตัวด้วยนะและดีไซน์ก็เท่โฉบเฉี่ยวมากมายมีหน้าถึงได้ขายดีขนาดนี้นะฮะอ่ะโอเคก็เรียกว่าขับง่ายสมรรถนะดีแล้วก็เท่แล้วก็ประหยัดด้วยนะฮะมีหน้าถึงได้ตอบโจทย์วัยรุ่นนะแล้วก็เป็นรถที่ค่อนข้างกระทัดรัดคล่องคล่องแคล่วคล่องตัวเดี๋ยวไปฟังราคาและโปรโมชั่นหน้ารถกันเลยครับไป อ้าวเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับใครที่มองหา Mazda สอง SKYACTIV เท่ๆในสไตล์สี่ประตูซีดานและไมล์น้อยๆนะก็แนะนำคันนี้เลยนะฮะ สองพันสิบแปด Mazda สอง SKYACTIV เบนซิน หนึ่งจุดสาม High Connect ไมล์ หนึ่งหมื่น โอ้โหราคารุ่นใหม่ป้ายแดงนะ หกแสนสองหมื่น บาท แล้วใช้ไปแค่ หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลเมตรเลยรถบ้านมือแรกมือเดียวเลขไมล์แท้ๆเลยนะฮะแต่ว่าเป็นรถ ยึดจากลูกค้าท่านแรกที่ผ่อนไม่ไหวนะเพราะฉะนั้นเป็นรถประมูลจากธนชาติอาจจะต้องเน้นจัดไฟแนนซ์สักเล็กน้อยรับประกันโครงสร้างเหมือนเดิมไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาเช่นเดิมนะครับ ปกติ Walk in ราคาหน้าร้านนะขายอยู่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทฮะพิเศษเฉพาะลูกค้าที่ดูคลิปนี้ทั้งใน Facebook และ YouTube นะฮะราคาเงินสดนะฮะลดได้เลยเหลือเพียง สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะแต่พิเศษยิ่งกว่าเดิมฮะสำหรับใครที่จัดไฟแนนซ์นะครับขอยอดจัด สามแสน ขึ้นไปนะครับจัดไฟแนนซ์นะฮะลดได้เลยเหลือเพียง สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคุ้มจริงๆนะฮะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะจัดเต็มฟรีดาวได้เหมือนเดิมนะฮะถือว่าคุ้มจริงๆนะฮะเราก็จะได้ขับ สองพันสิบแปด Mazda สอง SKYACTIV เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดสาม High Connect ไมล์ หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลเมตรนะรับประกันเหมือนเดิมนะฮะราคานี้ยังมี warranty ให้เหมือนเดิมรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู ให้นานสูงสุด หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและเดี๋ยวก่อนออกรถนะครับผมจะเอารถเข้าศูนย์ Mazda เช็คระยะเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรี แถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรี ทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคย รถสวยอยู่ไม่นานนะฮะ รีบทักทายฝ่ายขายกันมาได้เลยที่ ไลน์ Official ของเรา ไอ ดี ไลน์ แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map และพิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตู สอง แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี รีวิวแบบด่วนๆคลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้นฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม.